วันนี้ราดใครราดมันกันเลยทีเดียว แยกวงวันนี้ มีสมาชิกหยุด หนึ่งคนก็เลยต้อง ตักไปเลยหมูเหมือกระดูกกระเดิกไม่ต้องเกรงใจ
หวานเนาะ
เอาส่วนมัน ส่วนมันไม่ต้อง
ตักหมูใส่ราดไปแล้ว
ได้แล้ว
ราดแล้วแล้วก็
จะมีน้ำซุป
ซุปหักน้ำซุปก็เติมหมูไปได้
มีน้ำซุป
อืม
น่าจะพูดเองนะวันนี้ ไง แม่จะไปผักเนาะ พี่จะบายบายเลย
ก่อนหมันก็ได้ตะหมู
หวานตั้งแต่ต้น
กินสบายสบายค่ะมือนี่ เดี๋ยวเจ๊จะไปทอล์กสินค้าวันนี้ก็เลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไปช่วยแพ็ค เราไปช่วยแพ็ค
ช่วยแพ็คเออ
เยอะนะคะเยอะมากค่ะ
เออไม่ใช่ปัญหาหรอก
จะตัด double พอได้ตัด double
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยล้างก็ได้ โอเคแล้ว
เก้าอี้ละ
ไม่เป็นไรนั่นแหละ
อันนี้มีเก้าอี้ไม่พูดเสือ
นั่นก็เพื่อนเตือเธอก็มีปูกันแล้วค่ะ ร้อนเด้อร้อนเด้อวางเหงือกลุย เป็นไงนาง
โล่งดีจ้ะ
ไอ้
หน่อไม้หวานหวาน
น้องอ้อยยังดีไหมดี
หวานเนาะดีจ้ะ
หวานจ่อยใช่ไหมเว้ยถ้าเราทำตั้งแต่วันแรกๆนะ
ยังหวานอยู่ เนาะมันก็หวาน
มันจะอร่อยกว่านี้อีกนะ ผมงอกเยอะต้องใช้ดีแฮนะเนี่ย
ดาวดีแฮมาสะ
เป็นไงนาง
อร่อยจ้ะ
อร่อยอร่อย
หวานทำไมหวาน
เนี่ยดีแฮเต็มบ้านไม่ใช่ปลาไหล
โอเคค่ะ
ดูอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเอาดีแฮมาสะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รับรองใส่ดีแฮ
ไอ้ทำงานก่อนทำงานก่อน เงียบจ้อยเลยเนาะ ได้ตอนเลือดเงียบจ้อยเลยเนาะมึงอ่ะ
สดน้ำร้อน
ไม่ดับไฟแล้วก็อุ่นไว้งั้นล่ะ หมูเปื่อยยังไง
ๆเพื่อ
พอดีกินไหม
เนาะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆกันลุยออกคน
แต่ลุยกว่านี้คือจิเปลืองกว่านี้ วันนี้อยู่กันแค่นี้แหละค่ะ น้องอ้อมหยุด การ์ตูนกลับบ้านกาฬสินธุ์ มาอยู่กันแค่นี้ วิ่งข้ามฝั่ง ต้องเอารถปลาล่ามาไว้ส่งของอะค่ะ เพราะว่าฝนมันตก ฝนตกเวลาวิ่งไปส่ง ออเดอร์ที่ไม่ใช่ของ Shopee อะ ต้องเอารถที่มีรถ วิ่งลำบาก
ลงอันลง
ไม่ต้องรีบด้วยไม่ต้องรีบกินสบายสบาย เดี๋ยวจะติดคอ ซูมใกล้ๆนะ ตรงนี้กับมันเพื่อนนี่เนาะ กระดูกอ่อนแต่เป็นสมัยก่อนว่ากระโดดใส่กวมกวมกวมอ่ะ เปื่อยมั้งยังกระดูกมันเปื่อยยัง
หนูยังไม่ได้กินกระดูก
ยังเนี่ย
<laughs> กินหน่อไม้
มาตามมาตามมา ข้าวต้องอย่างนี้เลยฉันกินข้าวเลี้ยงเม็ดแบบนี้เลยเนี่ย เป็นกินหอมมะลิแต่กินแข็ง เมื่อนั้นลูกน้องมันทำมันชวนมันเอาข้าวแห้งนามาให้ฉัน <laughs> ว่ากูกินแข็งกูไม่ได้กูกินข้าวแข็งไม่ได้ข้าวแห้ง เติม ลุงชนายป้า หน่อไม้อร่อยมากเลย หวานจวบเลย ยาแหลมต้มน้ำทิ้งน้ำนึงไป ปลาแรมปลาแรมกำลังกินเนาะ
จ้ะ
ไม่งั้นจะจืดมาก
ตักไปอุ่นไป
ลุงฝรั่งจะเดินออกกำลังกาย เพื่อนบ้าน ใช่นะพี่กลัวยัง
ยัง
เอา ทำไมกินนาน
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เวลาดี ในแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่ง มันเผ็ดไอ้พริกไทยด้วยนะจ้ะนิดนึงกำลังดีกลัวให้มันกลัวอะ มันจะขาด หมูต้องเปื่อยนิดนึงเนาะ
จ้ะ
โอเคแล้วนะมากินนะ